ลำดับนี้ ก็จะขอนำเรื่องของพระธุดงค์ มาอธิบายตั้งเป็นหลักสูตรไว้เพื่อการปฏิบัติ ความจริงการธุดงค์นี่มีอยู่ถึงสิบสามแบบด้วยกัน และการปฏิบัติธุดงค์ก็ไม่ใช่หมายความว่าต้องเดินเข้าป่าเสมอไป แม้แต่อยู่ในที่อาศัยอยู่ในวัดที่วัดของเราก็ทำได้การปฏิบัติธุดงค์เป็นของดี จะต้องถืออารมณ์เป็นอุกฤษ คำว่าอุกฤษก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้วิธีทรมานตัวเสมอไป คือต้องใช้ให้พอเหมาะพอดีกับ กับการที่เราจะทรงตัวอยู่ได้ ธุดงค์ข้อที่หนึ่ง ท่านเรียกว่าถือผ้าปังสกุลเป็นวัด อันนี้ก็หมายความว่าผ้าที่เราจะพึงใช้ ที่มีอยู่แล้วก็แล้วกันไป แต่ถ้าว่าเราจะงดเว้นจากการรับ ผ้าที่เขามาถวายภายนอกที่เราจะพึงใช้ ถ้าบังเอิญผ้าขาดตกบกพร่อง ไม่มีจะใช้ ก็ไปเก็บเอาผ้าที่เขาทิ้งแล้ว มาประติดประต่อย้อมน้ำฝาดเป็นเครื่องนุ่งห่ม ตัวอย่างนี้ก็ได้แก่พระมหากัสสปท่านทำมา สำหรับท่านที่จะขึ้นธุดงค์อันนี้ ใช้คำสมาทานว่า คหปฏิจีวรังปฏิขิปามิ ปังสกุลิกังคังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าเราของดคหบดีจีวรเสียทั้งหมด สมาทานองค์ของผู้ถือผ้าปังสกุลเป็นวัด สำหรับธุดงค์ข้อนี้ก็หมายถึงความมักน้อยสันโดษในเฉพาะสิ่งที่มีอยู่ แล้วก็จงอย่าลืมว่าผ้าที่เราจะใช้ที่มีอยู่แล้วก็แล้วกันไป เราจะไม่รับผ้าที่บุคคลอื่นมาถวายนี่เฉพาะข้อนี้ ที่สำหรับข้อที่สอง ท่านบอกว่าถือเพียงไตรจีวรเป็นวัด ข้อนี้ก็มีผ้าอยู่สามตัวคือผ้าสบงหนึ่งตัวผ้าจีวรหนึ่งตัวผ้าสังฆติหนึ่งตัว และสำหรับอังสการประคตถือว่าเป็นผ้าเกิน สำหรับผ้าเกินในที่นี้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งไปเสีย ใช้ได้ และโดยส่วนอย่าง โดยเฉพาะเท่าที่เคยเห็นปฏิบัติกันมาก็มักจะเคร่งเกินไป เฉพาะผ้าวัดสิกษาอันนี้ใช้ได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธานุญาต ให้ใช้ผ้าวัดสิกษาสำหรับผลัดอาบน้ำได้ไม่ต้องถึงกับแก้ผ้าอาบน้ำ สำหรับธุดงค์ข้อที่สองนี้ก็มีคำสมาทานว่า จตุถะ จีวรัง ปฏิคิปามิ เตจีวระ เตจีวะลิกังคังสมาธิยามิเขาก็ฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าจตุถะจีวรังปฏิคิปามิ เตจีวะลิกังคังสมาธิยามิแปลว่าเรางด จีวรผืนที่เหลือเสีย ผืนที่สี่เสีย เรางดจีวรผืนที่สี่เสีย สมาทานองค์ของผู้ถือผ้าไตรจีวรเป็นวัด คำว่าจีวรในที่นี้เขาถือผ้าตั้งแต่กว้างหนึ่งคืบยาวหนึ่งคืบเป็นต้นไป มิใช่หมายความว่าจะเป็นผ้าเฉพาะ ที่เป็นจีวรที่เราห่มได้เท่านั้น อย่าลืม แต่ว่าในที่นี้ อย่าลืมว่าเราถือผ้าวัดสิกษาได้ผ้าสำหรับอาบน้ำ อย่าเคร่งตามตัวหนังสือจนเกินไปจนดูมีจงสังเกตพระพุทธานุญาตเป็นสำคัญ สำหรับธุดงค์ข้อที่สาม ถือว่าเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด คำว่าเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดนี่ก็หมายความว่าตั้งใจไว้ว่าเราจะบิณฑบาตเป็นปกติ เว้นไว้แต่ป่วยไข้ไม่สบาย หรือว่ามีเหตุจำเป็น ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ดีเช่นฝนตกหนัก ลมพายุหนักอันตรายจะเกิดระหว่างทาง น้ำท่วม เป็นไข้ไม่สบาย และเกิดอาการทุพพลภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างนี้ถ้าจะฉันภัตตาหารกับท่านที่ถวายถือว่าไม่ขาดธุดงค์อันนี้เพราะว่ามีความจำเป็น ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วก็ตั้งใจไว้เสมอว่าเราจะบิณฑบาตเป็นปกติ ในความจริงตามที่บรรดาพระทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธุดงค์ได้แล้วคือว่าเราถือบิณฑบาตเป็นวัด ฉะนั้นเพื่อเพื่อความอยู่เป็นสุข เพื่อการมีอานิสงส์ ก็ควรจะตั้งใจสมาทานไว้ในเช้ามืด ถ้าสมาทานว่าอติเล กะลาพังปฏิกิปามิ บิณฑปาติกังคังสมาธิยามิ นั่นแปลว่าเราของดอดิเรกลาภเสีย สมาทานของผู้ถือการบิณฑบาตเป็นวัด แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ถือบิณฑบาตเป็นวัตรนี้ท่านบอกว่าของดเว้นอติเรกลาภ นี่หมายความว่าของที่เขานำมาถวายนอกจากที่เราบิณฑบาตมาได้ แต่การบิณฑบาตของเรามีหลายสายด้วยกัน ที่ท่านผู้อื่นมีบิณฑบาตมาได้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์บิณฑบาต สายอื่นๆนี่เรางดเฉพาะของที่เขานำมาถวายเป็นพิเศษ นอกจากของบิณฑบาตเราไม่ฉัน เราจะฉันแต่เฉพาะของที่เราบิณฑบาตมาได้เท่านั้น อันนี้สำหรับข้อนี้พระที่ถือบิณฑบาตเป็นวัตร ก็ให้ถือเฉพาะตามเกณฑ์ที่เราควร ที่บิณฑบาตอยู่ทุกวัน ถ้าเราจะคิดว่ายังไม่เป็นธุดงค์ก็ได้เพราะว่าใครเข้ามาถวายเราก็ยังรับอยู่ นี่หากว่าจะถือให้ถึงขั้นจริงๆก็ถือเฉพาะของที่ได้มาจากการบิณฑบาตเท่านั้น แต่ว่าธุดงค์ทุกข้อหากว่าท่านจะปฏิบัติก็ขอได้โปรดบอกให้ผมทราบด้วย จะได้ให้ความสะดวก สำหรับธุดงค์ข้อที่สี่ ถือการเที่ยวบิณฑบาตไปตาม แถวเป็นวัด นี่หมายความว่าเราจะไปตามแถวแถวไหนล่ะ แถวเหนือก็เหนือไม่ไปใต้ แถวใต้ก็ใต้ไม่ไปไม่ไปเหนือ หรือบางทีท่านก็ถือว่าเราจะรับบิณฑบาตแต่เพียงขาไปเที่ยวไปอย่างเดียว ไม่รับเที่ยวกลับ หรือว่าเราจะรับแต่เที่ยวกลับอย่างเดียวไม่รับเที่ยวไป และการจะทำอย่างนี้ต้องแจ้งให้ผมทราบจะได้แจ้งให้ชาวบ้านเขาทราบ มิฉะนั้นชาวบ้านที่เขาใส่เฉพาะสองเที่ยวหมายความอาจจะเป็นเที่ยวไปก็ได้เที่ยวกลับก็ได้เขาจะหาว่าพระของเราถือตัวเกินไป สำหรับธุดงค์ข้อนี้มีคำมีคำสมาทานว่า โลลุปจารังปฏิคิปามิ สัพพทานะจาริกังคังสมาธิยามิ จึงแปลว่าเรางดการเที่ยวโลเลเสีย สมาทานองค์ของธุดงค์ผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตไปตามแถวเป็นวัด คำว่าโลเลก็หมายถึงว่ารับดะทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับรับมาแล้วข้างหลังเขาเรียกก็ยังยังถอยไปรับ แต่ว่าการบิณฑบาตตามปกติถือว่าทำได้เป็นการเจริญศรัทธา โดยเฉพาะท่านที่ถือธุดงค์แบบนี้ต้องถือเฉพาะแถวหมายความจะรับเที่ยวไปหรือว่ารับเที่ยวกลับ เมื่อเวลารับมาแล้วเวลาใครเขาเรียกถอยหลังเราไม่ไป ถ้าบังเอิญจะรับเที่ยวกลับถ้าบังไม่มีใครเขาใส่ถือวันนั้นยอมอด นี่ก็ถือกันพอสมควรนะ ว่าถือกันพอสมควรอย่าให้ถึงกับเป็นการทรมานตัว นี่ธุดงค์ข้อที่ห้าถือการนั่งฉันอาสนะเดียวเป็นวัตร คำว่านั่งอาสนะเดียวเป็นวัตรนี่หมายความว่าการฉันเนี่ยเราจะฉันที่เดียว อันเดียว คำว่าอันเดียวในที่นี้หมายความฉันเฉพาะที่ตรงนั้น แต่ว่าไม่ได้ห้ามพัดอย่างอื่น เมื่อฉันอิ่มแล้วก็ถือว่าเลิกกันไปเป็นวาระเป็นวาระเดียวกัน สำหรับคำสมาทานในข้อนี้ท่านก็กล่าวว่า นานาสนะโภชนัง ปฏิกิปามิ เอกาสนิกังคังสมาธิยามิ จึงแปลว่าเรางดฉันต่างอาสนะเสีย สมาทานของผู้ถือนั่งอาสนะเดียวเป็นวัตร แต่ว่าการถือผู้การถือนั่งอาสนะเดียวเป็นวัตรนี่ไม่ได้จำกัดอาหาร อาหารที่เราได้มาในเวลาบิณฑบาตก็ดี หรือว่ามีคนมาถวายเพิ่มเติมก็ดีอันนี้เรารับได้ แต่ถือว่าฉันเวลาเดียวเป็นสำคัญ สำหรับการฉันเวลาเดียวนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องฉันเฉพาะพอเหมาะพอดี อย่าให้มันอิ่มเกินไปหรือว่าฉันเผื่อเกรงว่าตอนเย็นจะหิว ถ้าฉันอิ่มแล้วก็พยายามฉันให้มากกันว่าตอนเย็นจะหิวตอนนี้จะเป็นอันตรายจะหิวจริงๆแต่ว่าฉันพอดีพอดีพออิ่มไม่ใช่พร่องเกินไปไม่ใช่อิ่มเกินพอดีไปอย่างนี้จะพอเป็นการพอเหมาะพอดี ว่านี่ผมเคยปฏิบัติมาแล้วประมาณสิบปี ถ้าหากว่าวันไหนฉันเผื่อวันนั้นแย่ แต่มาถึงธุดงค์แบบถือธุดงค์แบบนี้แล้วจะลืมว่าเภสัชในตอนเย็นเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยยิ่งกาแฟกาแฟนี่เราก็ยังฉันได้อยู่ ไม่ใช่ห้ามเสียเลย อาธุดงค์ข้อที่หก ถือฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร นี่ถือฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตรนี่เขาไม่ได้บังคับว่าต้องฉันเวลาเดียวจะฉันสองเวลาสามเวลาก่อนเวลาวิกาลนี่เราทำได้ แต่ว่าเราจะฉันเฉพาะสิ่งที่เขาให้มาในบาตรเท่านั้น ถ้าสิ่งที่เขาให้มานอกจากบาตรเราไม่รับเราไม่ฉัน ถ้าบังเอิญมีใครเข้ามาประเคนเราก็รับได้ แต่ว่าให้พระองค์อื่นฉันไป จงอย่าถือเคร่งจนกระทั่งคนอื่นเข้ามาประเคนแล้วก็ไม่รับอันนี้ก็ไม่ดีเป็นการทำลายศรัทธา เป็นอันว่าเขามาประเคนเราใหม่ นอกจากในบาตรเราก็รับเพื่อเป็นการเจริญศรัทธา แต่ว่าของสิ่งนั้นเราถวายพระองค์อื่นไป ในข้อนี้คำสมาทานมีว่าทุติยภาชนัง ปฏิคิปามิ ปัตตะบินดิกังคังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าเรางดภาชนะที่สองเสีย สมาทานองค์ของผู้ถือการฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัด นี่เป็นอันว่ามันมีอยู่มาในบาตรแล้วนะ ถ้าบังเอิญอย่างที่วัดเรานี่ผมจะให้ความสะดวก ถ้ามีใครเขาไม่ได้ใส่อาหารมาในบาตรกลับมาก็เอาพระเอาบาตรมาวางวางไว้ ได้ให้จะได้ให้พระหรือว่าเจ้าหน้าที่ช่วยจัด อาหารใส่ไปตามสมควร ไม่ใช่ว่าได้แต่ข้าวมาแล้วก็แล้วไปแต่ถ้าว่าอาหารประเภทนั้นเขาจัดให้เรา เราไม่ได้หามาใหม่ไม่ใช่ถือว่าบกพร่องในข้อนี้ ถ้าจะถือตามแบบนี้ก็ต้องถือตามตรงแบบนี้ ไม่ใช่ถือว่าจะมีอาหารที่อื่นมาสักเท่าไรก็ตาม เรามีข้าวเปล่ามาแล้วเราก็ไปหยิบโน่นหยิบนี่เอาตามชอบใจมาใส่บาตรอย่างนี้ไม่ถือเป็นธุดงควัตรในข้อนี้ ถือว่าเป็นการกินข้าวสำรวม ไม่จัดเป็นธุดงค์ สำหรับธุดงค์ข้อที่เจ็ด ท่านว่าท่านถือว่าท่านบอกว่าถือการห้ามภัตอันนำมาเพื่อเมื่อภายหลังเป็นวัตร นี่หมายความว่าเวลาที่เราได้รับอาหารมาแล้ว อันนี้ก็ไม่จะถือว่าฉันในบาตร คืออาหารที่ได้มาเท่าไหร่ เราจะฉันเท่านั้น ถ้าเหนือจากนั้นนอกที่เราได้มาแล้วคนอื่นเข้ามาถวายที่หลังเราไม่ฉัน ถ้าไม่ฉันเวลาเขาประเคนก็ควรจะรับประเคนชาวบ้านเขาไม่รู้ ประเคนแล้วก็ให้องค์อื่นฉันไป ข้อนี้มีคำสมาทานว่าอาติ ลิตะ โภชนังปฏิคิปามิคลุปัจฉาภัติกังคังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าเรางดโภชนะอันเหลือเฟือเสีย สมาทานองค์แห่งผู้ห้ามภัตอันนำมาเมื่อภายหลังเป็นวัตร นี่หมายความว่าเราฉันไม่ใช่ภาชนะเดียว มีสำรับฉันได้ มีภาชนะอื่นวางอยู่ได้ของนอกบาตรไม่จำไม่จำเป็นเฉพาะฉันเฉพาะของในบาตร แต่ว่าฉันเฉพาะของที่ได้มาเท่านั้นขณะที่เราก่อนจะนั่งลงไปเนี่ยมันมีของอะไรอยู่บ้าง ที่เขามาวางไว้เราฉันเท่านั้นเวลาที่นั่งลงไปแล้วถ้ามีเขามาถวายอีกเราไม่ฉัน อย่างนี้ความจริงก็นั่งรวมกับฉันพระธรรมดาได้ แต่ว่าเราถือข้อนี้เป็นสำคัญ ถ้าเวลาชาวบ้านเข้ามาจะไปเคนของก็จะไปบอกว่าโยมอาตมาไม่ฉันอันนี้ไม่ควร เพราะพระอื่นท่านฉันอย่าไปห้ามพัด เป็นแต่เพียงว่ารับเพื่อการเป็นการเจริญศรัทธาและเราก็ไม่ฉัน แปดถือการอยู่ป่าเป็นวัด นี่หมายความว่าอยู่เฉพาะในป่าเท่านั้น แต่ความจริงการอยู่ในป่านี่ คำว่าเป็นวัดนี่มันถอยไม่ได้ ต้องอยู่เฉพาะในป่าเป็นการตั้งใจนั่นเอง คำสมาทานว่าอย่างนี้ คามันตะเสนาสนังปฏิคิปามิ อรัญญิกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดเสนาสนะชายบ้านเสีย สมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัด แต่ว่าการอยู่ป่าเป็นวัดนี่ก็เดินออกมาบิณฑบาตที่บ้านได้ ไม่ใช่ถือว่าเมื่ออยู่ป่าเป็นวัดแล้วก็โผล่จากป่าไม่ได้เลยนี่จะให้มันเคร่งเกินไป เอาพอดีพอดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ใช่ว่าเราอยู่ป่าใหญ่ไม่ได้แล้วก็อยู่ป่าเล็ก อย่างป่าเล็กข้างๆวัดของเรานี่ถ้าจะของอนุญาตเราก็ถือเป็นวัดอยู่ได้ ไปสร้างกระท่อมอยู่ก็ได้ไปกลางกรดอยู่ก็ได้ไอ้เรื่องกรดนี่มันไม่มีความสำคัญ กรดเขามีไว้ป้องกันแดดป้องกันลมป้องกันยุงป้องกันเหลือบ ถ้าว่าเออเราจะสร้างกระท่อมอยู่ได้เราก็สร้างกระท่อมอยู่ทำเป็นเพิงพอเหมาะพอดีอย่าให้มันใหญ่มันโตเกินไปณธุดงค์ข้อที่เก้า อยู่ถือโคนไม้เป็นวัด อันนี้จะจะอยู่ในป่าอยู่ที่ไหนก็ตามเราไม่เอาละเราจะไม่เข้าถ้ำเราจะไม่กางกลด กลางแจ้งเราอยู่ถืออยู่โคนไม้เป็นประจำ เอาโคนไม้เป็นที่พึ่ง คำสมาทานในข้อนี้ก็มีอยู่ว่า ฉันนังปฏิกิปามิ ลุกขมูลิกังคัง สมาธิยามิฟังใหม่ ฉันนังปฏิกิปามิ ลุกขมูลิกังคังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าเรางดที่มุงที่บังเสียสมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัด และการอยู่โคนไม้เป็นวัดก็ไม่ใช่ว่าจะออกจากโคนไม้ไม่ได้ ได้เดินไปโน่นเดินไปนี่ได้แต่ว่าที่อาศัยจริงๆของเราต้องเป็นโคนไม้ แต่ว่าถือแบบนี้แล้วจะไปสร้างกระท่อมอยู่จะไปกางกลดไว้จะที่ทำที่มุงที่บังไว้บางจังหวะบางเวลาเราจะไปอยู่ในที่นั่นอันนี้ถือว่าขาด เมื่ออยู่โคนไม้ก็ต้องอยู่กันจริงๆที่โคนไม้ ถือตามความสบายที่เราจะพึงทนอยู่ได้ สำหรับธุดงค์ข้อที่สิบ ถืออยู่ในที่แจ้งเป็นวัดอันนี้ต้องใช้ตะกรด สำหรับกันแดดกันลม สมาทานว่าฉัน ฉันนันจะ ลุกขโมลันจะ ปฏิกิปามิ อัปโภกาสิกังคังสมาธิยามิ นี่แปลว่าเรางดที่มุงที่บังและโคนไม้เสีย สมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่ในที่แจ้งเป็นวัด ที่มุงที่บังนี่หมายความว่าที่มุงที่บังอันเดิม ที่มีอยู่จะเป็นเพิงกลางแจ้ง อาคารกลางแจ้งมีกระแอร์หรือว่าหลังคากลางแจ้ง มันเป็นของที่มีอยู่เดิมแล้ว แต่ว่าเราจะใช้กลดได้แต่ว่าปักกลดในกลางแจ้งไม่อิงโคนไม้ไม่อิงไม่อิงเพิงไม่อิงฝาไม่อิงหลังคา นี่สำหรับธุดงค์ข้อที่สิบเอ็ด ถืออยู่ป่าช้าเป็นวัด นี่เราจะถือว่าเราจะอยู่ชนะเฉพาะในป่าช้าที่เขาเก็บผีเท่านั้น เราอยู่เป็นปกติแต่ว่าการบิณฑบาตนะออกมาบิณฑบาตข้างนอกได้ แต่เวลาอยู่จริงๆอยู่ข้างในโดยเฉพาะ ข้อนี้สมาทานว่าอาสุสานังปฏิกิปามิ โสสานิกังคังสมาธิยามิ นั่นแปลว่าเรางดที่ไม่ใช่ป่าช้าเสีย สมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่ป่าช้าเป็นวัด ก็ไม่มีอะไรมาก นี่สำหรับธุดงค์ข้อที่สิบสาม ถือการอยู่ในเสนาสนะอันท่านจัดให้อย่างไรเป็นวัด นี่อย่างของเรานี่สถานที่อยู่นี่ผมเป็นผู้จัดให้ แล้วเราก็ไม่ทะเยอทะยานอยากจะไปอยู่ที่โน่นอยากจะมาอยู่ที่นี่ แต่อย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นธุดงค์ได้ เพราะเลือกเองไม่ได้อยู่แล้ว สำหรับธุดงค์ข้อนี้เราก็ควรสมาทานเป็นประจำว่า เสนาสนะ โลลุปังปฏิคิปามิ ยถาสันถติกังคังสมาธิยามิ นั่นแปลว่าเรางดความโลเลในเสนาสนะเสีย สมาทานของผู้อยู่ในเสนาสนะอันท่านจัดให้อย่างไร นี่หมายความว่า เขาจัดเราให้เราอยู่ที่ตรงไหนเราก็อยู่ที่ตรงนั้น ไม่ไปขอจะอยู่ที่โน่นไม่ไปขอจะอยู่ที่นี่ อันนี้เหมาะสำหรับนักบวชที่บวชผู้มุ่งดีในพระพุทธศาสนา สำหรับการอยู่ในเสนาสนะ เราจะเลือกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้สร้าง เราผู้สร้างเราก็ยังเลือกไม่ได้ถ้าถือในข้อนี้ นี่ธุดงค์ข้อที่สามถือการนั่งเป็นวัด การถือการนั่งนี่ต้องถือตามเวลาสมควร ไม่ใช่ว่าจะถือกันทั้งปีทั้งเดือนไม่เป็นเรื่อง เอาเฉพาะเวลาก็ได้เวลาที่เราจะเจริญกรรมฐาน เราต้องการนั่งอย่างเดียว เวลาที่เราจะใคร่ครวญวิปัสสนาญาณก็เหมือนกันก็เป็นการเจริญพระกรรมฐาน เอาเฉพาะเวลา หรือว่าเวลาที่เราจะฟังคำสอนเราคิดว่าเวลานี้เราจะถือการนั่งเป็นวัด ในการถือการนั่งเป็นวัดนี่ท่านถืออย่างนี้ นั่งตัวตรง ตรงหรือไม่ตรงค้อมบ้างก็ได้ แต่ว่าเราไม่เอามือยัน อย่างนี้ถือว่าเป็นอุกฤษ ถ้าเราเอามือยันลงไปถือว่าเป็นการเพลาตัวลง ได้ว่าหย่อนไปหน่อย แต่ถ้าว่า ถ้าหากว่าเอาหลังแตะพื้นมาไรถือว่าเป็นการขาด การถือเป็นนั่งเป็นวัดแบบนี้ก็ควรจะสมาทานเฉพาะเวลา อย่าไปว่ากันทั้งวันทั้งคืนมันเป็นอัตตกิลมถานุโยคเป็นการทรมานตัวไม่สมควร แล้วก็จะไม่เป็นเหตุบรรลุมรรคผล ธุดงค์ในข้อนี้มีคำสมาทานว่าเสยยังปฏิกิปามิ เนสถิกังคังสมาธิยามิ ซึ่งแปลว่าเรางดการนอนเสียสมาทานองค์ของผู้ถือการนั่งเป็นวัด รวมความว่าธุดงค์นี้มีพระมหากัสสป ในสมัยพระพุทธเจ้า ท่านผู้ปฏิบัติเป็นผู้นำถืออยู่การอยู่ป่าเป็นวัดถือธุดงค์เป็นวัด และในขณะเดียวกันบริษัทคือว่าลูกศิษย์ของพระมหากัสสปก็มีไม่น้อยมีประมาณห้าร้อยเป็นประมาณ บางทีก็กว่าบ้างบางทีก็หย่อนไปบ้าง การถือธุดงค์นี่ท่านทั้งหลายจะได้ทราบว่าคำว่าธุดงค์นี่ความจริงไม่ต้องเข้าป่าเสมอไป ไม่ต้องแบกกลดเสมอไปเราอยู่ในที่วัดเราก็ทำได้ทั้งหลายข้อเว้นไว้แต่ข้อที่ถือว่าอยู่ป่าเป็นวัดเท่านั้น หากว่าเราจะถือการอยู่กลางแจ้ง เราก็เอากลดไปปักที่ใดที่หนึ่ง ที่มันไม่ไกลจนเกินไปไม่ใกล้จนเกินไปจากวัด หรือว่าเราอยู่โคนไม้ก็เลือกจากโคนไม้ที่สงัด ในการอยู่โคนไม้นี่ผมถือว่าผมอยากจะขอแนะนำว่าในยามปกตินี่เราทำได้เหมือนกัน นั้นเลือกโคนไม้อันเป็นที่สงัด สมาทานเฉพาะเวลา เนี่ยแบบหย่อนๆนะ เอาแบบหย่อนๆดูต้นไม้ต้นไหนเป็นที่สงัดของเราแล้วก็ถือว่าตั้งแต่เวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้ เราจะอยู่เฉพาะที่โคนไม้เท่านั้นเราจะไม่ไปไหน จะนั่งอยู่ที่นั่นจะเดินจงกรมอยู่ที่นั่น เราจะไม่ไปในที่อื่น คือหมายหมายความว่าเราจะไม่ไปอยู่ในที่อื่นนอกจากโคนไม้นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ เดินจงกรมออกมานอกโคนไม้ก็ได้แต่ว่าเวลาที่เราจะพักเราก็พักโคนไม้ อย่างนี้ถ้าจะเราจะไม่อยู่เป็นวัดจริงๆคำว่าวัดในปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่อยู่เป็นปกติจริงๆก็ได้ประกาศเฉพาะเวลาคือตั้งใจสมาทานเฉพาะเวลา ว่าตั้งแต่เวลาเช้าถึงเวลาเที่ยงหรือจากเวลาเที่ยงถึงเวลาบ่ายจากบ่ายถึงเวลาเย็น แต่ว่าถ้าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งในธุดงค์ที่สิบสามก็ขอได้โปรดบอกให้ผมทราบด้วย ไอ้การบอกให้ทราบนี้ไม่ใช่เป็นการบังคับว่าถือว่าหมายเป็นผู้บังคับบัญชา อะไรอะไรจะต้องบอกกันเสียหมดไม่ใช่อย่างนั้น ที่บอกให้ทราบก็เพื่อจะให้ความสะดวก หรือต้องการให้คำแนะนำ ในการปฏิบัติในธุดงค์นั่นเอง และสำหรับการแนะนำเรื่องการธุดงค์มองดูเวลาก็หมด ก็พอดีหมดเรื่องธุดงค์พอดี ต่อไปก็โปรดตั้งใจฟังคำแนะนำในการปฏิบัติปฏิบัติธุดงค์ต่อไป